พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด มิถุนายน สัปดาห์ที่ เก้า เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือโทบิตบทที่ หก ข้อ สิบถึงสิบเอ็ด บทที่ เจ็ด ข้อ หนึ่ง และข้อ เก้าถึงสิบเจ็ด และบทที่ แปด ข้อ สี่ถึงเจ็ด ในครั้งนั้น เมื่อโทบิยาและราฟาเอลเข้าไปในแคว้นมีเดีย อยู่ใกล้เมืองเอกบาทานา ราฟาเอลพูดกับชายหนุ่มว่า น้องโทบิยา เขาตอบว่า อะไรครับ ทูตสวรรค์กล่าวต่อไปว่า คืนนี้เราจะต้องพักที่บ้านของรากูเอล ซึ่งเป็นญาติคนหนึ่งของท่าน เขามีบุตรหญิงคนหนึ่งชื่อซารา เมื่อโทบิยามาถึงเอกบาทานา เขาพูดว่า พี่อาซาริยา จงนำข้าพเจ้าไปหารากูเอล ญาติของเราทันทีเถิด ราฟาเอลจึงนำเขาไปที่บ้านของรากูเอล เขาพบรากูเอลกำลังนั่งอยู่ที่ประตูลานบ้าน เขาทั้งสองคนจึงทักทายก่อน รากูเอลตอบว่า สวัสดีเพื่อน ยินดีต้อนรับ แล้วนำทั้งสองคนเข้าไปในบ้าน เขาทั้งสองคนอาบน้ำและชำระตนตามประเพณี แล้วจึงนั่งโต๊ะเพื่อกินอาหาร โทบียาบอกราฟาเอลว่า พี่อาซาริยา จงขอน้องซาราจากรากูเอลให้เป็นภรรยาของข้าพเจ้าเถิด รากูเอลได้ยินถ้อยคำเหล่านี้จึงพูดกับชายหนุ่มว่า คืนนี้จงกินจงดื่มและสนุกร่าเริงเถิด เพราะไม่มีญาติคนใดมีสิทธิ์ได้นางซาราบุตรหญิงของข้าพเจ้าเป็นภรรยานอกจากท่าน ข้าพเจ้าไม่มีสิทธิ์จะยกนางให้เป็นภรรยาของผู้ใดได้นอกจากให้ท่าน เพราะท่านเป็นญาติสนิทที่สุดของข้าพเจ้า แต่ก่อนอื่นลูกเอ๋ย ข้าพเจ้าต้องบอกความจริงแก่ท่านอย่างตรงไปตรงมา ข้าพเจ้าเคยให้นางเป็นภรรยาแก่สามีที่เป็นญาติกันถึงเจ็ดคนแล้ว แต่ทุกคนตายในคืนแต่งงานก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กับนาง บัดนี้ลูกเอ๋ยจงกินและดื่มเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงจัดการให้ท่าน โทบียาพูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าจะไม่กินและจะไม่ดื่มเป็นอันขาด ถ้าท่านไม่ตัดสินใจในเรื่องของข้าพเจ้าก่อน รากูเอลตอบว่า ข้าพเจ้าจะทำ ข้าพเจ้ายกนางให้เป็นภรรยาของท่าน ตามข้อกำหนดในหนังสือของโมเสส และตามที่สวรรค์กำหนดจะให้นางแก่ท่าน จงรับน้องสาวของท่านเป็นภรรยาเธอ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านเป็นสามีของนาง และนางจะเป็นภรรยาของท่าน นางเป็นของท่านแล้วตั้งแต่วันนี้ตลอดไป ลูกเอ๋ย ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ ทรงพิทักษ์รักษาลูกทั้งสองคนในคืนนี้ และประทานพระเมตตาและสันติแก่ลูกทั้งสองเถิด รากูเอลเรียกนางซาราบุตรหญิง เมื่อนางเข้ามา เขาจับมือนางไว้ จูงนางไปมอบให้โทบียา พลางพูดว่า จงรับนางเป็นภรรยาของท่านตามธรรมบัญญัติและตามข้อกำหนดที่เขียนไว้ในหนังสือของโมเสส จงรับนางและนำนางไปที่บ้านของบิดาของท่านอย่างปลอดภัย ขอพระเจ้าแห่งสวรรค์โปรดให้ท่านมีสันติสุขและคุ้มครองท่านในการเดินทางเถิด แล้วเขาเรียกมารดาของนางซาราเข้ามา สั่งให้นำกระดาษมาแผ่นหนึ่ง และเขียนสัญญาการแต่งงาน ระบุว่า ขอมอบบุตรหญิงของตนให้เป็นภรรยาของโทบียา ตามข้อกำหนดในธรรมบัญญัติของโมเสส ต่อจากนั้นทุกคนก็เริ่มกินและดื่ม รากูเอลเรียกนางเอ็ดนาภรรยาของตนสั่งว่า น้องเอ๋ย จงเตรียมห้องอีกห้องหนึ่ง และนำซาราไปที่นั่น นางเอ็ดนาไปเตรียมเตียงไว้ในห้องตามคำสั่ง แล้วนำบุตรหญิงเข้าไปด้วย นางร้องไห้เพราะบุตรหญิง แล้วเช็ดน้ำตาพูดว่า ลูกเอ๋ย จงทำใจให้ดี แล้วนางก็ออกไป รากูเอลและนางเอ็ดนาออกจากห้องวิวาห์และปิดประตู โทบียาลุกขึ้นจากเตียงบอกนางซาราว่า น้องเอ๋ย จงลุกขึ้น เราจงอธิษฐานภาวนาวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ประทานพระเมตตาและความรอดพ้นแก่เรา นางก็ลุกขึ้น เขาทั้งสองเริ่มอธิษฐานภาวนา ขอให้พระองค์ประทานความรอดพ้นแก่ตน กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของบรรพบุรุษ ขอถวายพระพรแด่พระองค์ ขอพระนามของพระองค์ได้รับการถวายพระพรตลอดไปทุกยุคทุกสมัย ขอให้สวรรค์และสิ่งสร้างทั้งมวล จงถวายพระพรแด่พระองค์ตลอดนิรันดร พระองค์ทรงสร้างอาดัมและทรงสร้างนางเอวาภรรยาของเขา ให้เป็นผู้ช่วยเหลือและค้ำจุน มนุษยชาติก็ได้ถือกำเนิดจากเขาทั้งสองคน พระองค์ตรัสว่า มนุษย์อยู่เพียงคนเดียวไม่ดีเลย เราจะสร้างผู้ช่วยที่เหมาะกับเขาให้ บัดนี้ข้าพเจ้ารับน้องสาวของข้าพเจ้าผู้นี้ไว้เป็นภรรยาไม่ใช่เพราะความใคร่ แต่ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ขอพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าและนางได้รับพระเมตตา และให้ข้าพเจ้าทั้งสองคน มีชีวิตอยู่ด้วยกันจนถึงวัยชราเถิด บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่สิบสอง ข้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ เวลานั้น ธรรมจารย์คนหนึ่งเข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้า ได้ฟังการโต้เถียงเรื่องนี้และเห็นว่าพระองค์ทรงตอบได้ดี จึงทูลถามพระองค์ว่า บทบัญญัติข้อใดเป็นเอกกว่าบทบัญญัติข้ออื่นๆ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า บทบัญญัติเอกก็คือ อิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเรา ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจสุดวิญญาณ สุดสติปัญญาและสุดกำลังของท่าน บทบัญญัติประการที่สองก็คือ ท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ไม่มีบทบัญญัติข้อใดยิ่งใหญ่กว่าบทบัญญัติสองประการนี้ ธรรมจารย์คนนั้นทูลว่า พระอาจารย์ ท่านตอบได้ดี จริงทีเดียวที่ท่านกล่าวว่า พระเจ้ามีแต่เพียงพระองค์เดียว และนอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นเลย การจะรักพระองค์สุดจิตใจ สุดความเข้าใจและสุดกำลัง และรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองนี้มีคุณค่ามากกว่าเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องสักการะบูชาใดๆทั้งสิ้น พระเยซูเจ้าทรงเห็นว่าเขาพูดอย่างเฉลียวฉลาดจึงตรัสว่า ท่านอยู่ไม่ไกลจากพระอาณาจักรของพระเจ้า หลังจากนั้น ไม่มีผู้ใดกล้าทูลถามพระองค์อีกเลย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่เราอ่านในหนังสือโทบิต บางครั้งก็มีความสนุกสนาน บางครั้งก็เต็มไปด้วยอารมณ์ขัน แต่ในบางครั้งก็ซ้ำซากและน่าเบื่อหน่าย มีบางตอนพูดถึงการภาวนา ซึ่งเปิดเผยคำสอนแท้จริงของหนังสือเล่มนี้ให้เราทราบ ในบทอ่านที่หนึ่งของวันนี้เราพบบทภาวนาสองบท บทภาวนาบทแรกสั้นกว่าบทที่สอง เป็นบทภาวนาในระหว่างพิธีแต่งงาน ส่วนบทภาวนาบทที่สองยาวกว่าบทแรก เป็นบทภาวนาของคู่บ่าวสาวทั้งสอง พิธีแต่งงานนั้นก็เรียบง่าย ราเกลผู้เป็นบิดาเรียกนางซาราบุตรหญิง เมื่อนางเข้ามาเขาจับมือนางไว้ จูงนางไปมอบให้กับโทบิยาพลางพูดว่า จงรับนางเป็นภรรยาของท่าน ตามธรรมบัญญัติและตามข้อเสนอที่เขียนไว้ในหนังสือของโมเสส จงรับนางและนำนางไปที่บ้านของบิดาของท่านอย่างปลอดภัย ขอพระเจ้าแห่งสวรรค์โปรดให้ท่าน มีสันติสุขและคุ้มครองท่านในการเดินทางเถิด แล้วเขาก็เรียกมารดาของนางซาราเข้ามา สั่งให้นำกระดาษมาแผ่นหนึ่ง และเขียนสัญญาการแต่งงาน ระบุว่าขอมอบบุตรหญิงของตนให้เป็นภรรยาของโทบิยาตามข้อกำหนดในธรรมบัญญัติของโมเสส ท่านผู้ฟังที่เป็นคริสตชนอาจจะรู้สึกแปลกใจที่การแต่งงานของชาวอิสราเอลในสมัยก่อน ไม่กระทำกันในพระวิหารหรือในศาลาธรรม แต่ในครอบครัว ไม่ต้องมีสมณะประกอบพิธีให้ หรือมีพิธีจารีตใดๆ กระนั้นก็ดีการแต่งงานก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศทางศาสนาอย่างลึกซึ้ง เนื่องจากเป็นการรื้อฟื้นกิจการการสร้างของพระเจ้า องค์ประกอบทางศาสนาไม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาจากภายนอก แต่เกิดจากโครงสร้างภายในของการแต่งงานนั้น คือความรักระหว่างบุรุษกับสตรี เป็นที่พำนักของความรักของพระเจ้า เมื่อสามีภรรยาสองคนนี้อยู่กันตามลำพัง พวกเขาภาวนาด้วยกัน และนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ ครอบครัวเป็นหมู่คณะที่มีความรักและภาวนาด้วยกัน สามีภรรยาไม่ใช่อยู่ด้วยกันเพียงสองคน แต่มีพระเจ้าประทับอยู่เคียงข้างพวกเขาเสมอ แผนการต่างๆที่พวกเขากระทำไม่ใช่เป็นแผนการของพวกเขา แต่เป็นของพระเจ้า ความสัมพันธ์ของชีวิตแต่งงานแยกพระเจ้าออกไปไม่ได้ ไม่ว่าในความเป็นเพื่อน หรือในแผนการของชีวิต สิ่งที่น่าสังเกตไม่ใช่อยู่ในการที่พวกเขาภาวนาด้วยกันเท่านั้น แต่อยู่ในวิธีภาวนาของพวกเขาด้วย เป็นการภาวนาวอนขอ ซึ่งเป็นการภาวนาที่เหมาะกับทุกรูปแบบ บ่าวสาวคู่นี้วอนขอพระเจ้าทรงประทานความรอดพ้นแก่พวกเขา อีกทั้งขอให้มิตรภาพระหว่างพวกเขายืนยงคงอยู่จนถึงวัยชรา ที่สำคัญก็คือในการภาวนาของพวกเขา พวกเขาระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำตั้งแต่เริ่มสร้างโลก การกระทำเช่นนี้ทำให้สามีภรรยาคู่นี้เข้าใจความหมายของการแต่งงานของเขา พระคัมภีร์บอกให้เราทราบว่าความหมายที่ลึกซึ้งของทุกสิ่งอยู่ที่จุดเริ่มต้นของสิ่งนั้น ในชายหญิงคู่แรก พระเจ้าทรงสร้างโครงสร้างสำคัญและถาวรของการแต่งงาน ซึ่งต่อมาถูกนำมารื้อฟื้นในการแต่งงานของทุกคู่ โครงสร้างของการแต่งงานก็คือความรัก แต่ไม่ใช่ความรักที่คู่บ่าวสาวมีต่อกันเท่านั้น แต่เป็นความรักของพระเจ้า ผู้ทรงทำให้ความรักระหว่างสองคนผลิบานขึ้น ต้องเจริญชีวิตแต่งงานเป็นดังพระพร ดังพระวาจาที่ว่า พระองค์ตรัสว่ามนุษย์อยู่เพียงคนเดียวไม่ดีเลย เราจะสร้างผู้ช่วยให้เหมาะกับเขาให้ ความรักอันลึกซึ้งที่เป็นดั่งพระพรนี้แตกต่างจากความใคร่ ดังบทภาวนาที่เขากล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้ารับน้องสาวของข้าพเจ้าผู้นี้ไว้เป็นภรรยา ไม่ใช่เพราะความใคร่แต่ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ โครงสร้างเริ่มแรกของการแต่งงานก็คือความปรารถนาอยากมีลูก แต่ต้องระลึกไว้เสมอว่าลูกเป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของพ่อแม่ ส่วนในพระวรสารวันนี้ พูดถึงธรรมจารย์ที่เข้ามาทดสอบพระเยซูเจ้า ชาวยิวมีกฎบัญญัติและธรรมประเพณีที่ต้องถือมากมายหลายร้อยข้อ สิ่งที่พวกเขาอยากรู้ก็คือความคิดของพระเยซูเจ้าเกี่ยวกับบทบัญญัติเหล่านั้นว่าประการใดสำคัญที่สุด คนที่มาถามพระเยซูเจ้าเป็นธรรมจารย์ ดังนั้นจึงมีความรู้เรื่องธรรมบัญญัติอย่างดี เขาจึงกล้าเข้ามาทดสอบพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงตอบโดยอ้างสองตัวบทจากพระคัมภีร์ บทหนึ่งคือบทภาวนาที่ชาวอิสราเอลสวดทุกวันจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ ท่านจะรักพระเจ้าของท่านด้วยสิ้นสุดจิตใจ สิ้นสุดกำลังของท่าน ส่วนอีกบทหนึ่งพระองค์ทรงอ้างจากหนังสือเลวินิติ ท่านจะรักเพื่อนพี่น้องของท่านเหมือนตัวท่านเอง พระเยซูเจ้าทรงเชื้อเชิญมนุษย์ให้มองไปที่แก่นของพระบัญญัติ อย่าไปเสียเวลากับข้อบังคับและธรรมประเพณีปลีกย่อยมากมาย หัวใจของธรรมบัญญัติที่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้มนุษย์ปฏิบัตินั้น เรียบง่ายและชัดเจน กล่าวคือจงรักพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ พระเยซูเจ้าทรงตอบธรรมจารย์ผู้นั้นว่า บทบัญญัติที่สำคัญที่สุดไม่ได้มีเพียงประการเดียว แต่มีสองประการ ซึ่งเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งเหมือนเหรียญที่มีสองด้าน ความสามารถในการปฏิบัติตามบทบัญญัติทั้งสองประการไปพร้อมกันนั่นแหละ เป็นเครื่องวัดความเชื่อและความถ่องแท้ของการเป็นคริสตชน มีผู้ที่รักพระเจ้าแต่ละเลยความรักต่อเพื่อนมนุษย์ แต่ก็มีผู้ที่อุทิศตนรับใช้เพื่อนมนุษย์ แต่ก็ลืมพระเจ้าเช่นกัน ประสบการณ์จากพระคัมภีร์ชี้เห็นว่าที่ใดก็ตามความรักสองประการนี้แยกออกจากกัน ที่นั้นก็จะมีแต่ความจอมปลอมและการนับถือพระเท็จเทียม ดังนั้นความสำคัญจึงอยู่ในการแสวงหาความผูกพันระหว่างบทบัญญัติข้อแรก อันได้แก่ชาวอิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียว กับประโยคที่ตามมาได้แก่ ดังนั้นท่านจะรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านโดยสิ้นสุดจิตใจของท่าน การรับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียว เป็นที่มาของหน้าที่ที่จะต้องรักพระองค์ เป็นหน้าที่ที่มีคุณสมบัติสองประการ ได้แก่การรักจนหมดหัวใจและความกตัญญูรู้คุณ ในการรักจนหมดหัวใจหมายความว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวไม่มีพระเจ้าอื่นใด ดังนั้นเราจึงต้องขึ้นกับพระองค์อย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ การเป็นของพระเจ้ามิอาจถูกแบ่งไปให้กับผู้อื่น แต่เป็นการให้พระองค์ทั้งหมด ส่วนในเรื่องความกตัญญูรู้คุณหมายความว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้านายของเรา ผู้ทรงรักเราช่วยเราให้รอดพ้น ทรงคอยเราอยู่ ถ้ามนุษย์ขึ้นอยู่กับพระเจ้า พระองค์ก็ขึ้นอยู่กับมนุษย์ด้วย ความเป็นเจ้านายของพระเจ้าไม่แปลกแยกจากความเป็นอยู่ของเรา หรือจากเสรีภาพของเรา หรือจากเอกลักษณ์ของเรา ตรงข้ามเป็นเป้าหมายที่มนุษย์มุ่งไปสู่ ที่เราคิดถึงอยู่เสมอ การขึ้นกับพระเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไขไม่ใช่การเป็นทาสของพระองค์ แต่เป็นความกตัญญูรู้คุณและทำให้เอกลักษณ์ของเรากลับคืนมาเสียใหม่ ความรักต่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์สัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งดังที่เราเห็นแล้ว ความรักประการหนึ่งตรวจสอบความรักอีกประการหนึ่ง กระนั้นก็ดีเป็นความรักสองประการที่แตกต่างกัน มาตรวัดความรักของเราต่อพระเจ้าก็คือสิ้นสุดจิตใจสุดกำลังและสติปัญญา ส่วนมาตรวัดความรักของเราต่อเพื่อนมนุษย์ก็คือเหมือนรักตนเอง กับพระเจ้าเราต้องให้หมดอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่กับมนุษย์ไม่ใช่เช่นนั้น เพราะเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า เขาไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายที่เราแสวงหา เพราะเรารักพระเจ้าเราจึงรักเพื่อนมนุษย์ด้วย รักเพราะเห็นแก่พระเจ้านั่นเอง ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน